แต่ตลาดไปกูจะหางกันกินมะนาวเลยหลับประบูหลับประบูอีกแล้วเอฟจีสิวะบัดไดก็คือเห็นเมนูจะมีตลาดประบูเนาะเพื่อนนี่มีแต่กินตลาดประบูพี่น้องเด้ซื้อมาแต่ตลาดเท่าได้ปะ แปดสิบพันรุดได้เจ็ดสิบห้าแปดสิบพันรุดได้เจ็ดสิบหา่ขวะเด็ตัวเาสิลาอัพเยตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ตัวน่อยสามคนพี่น้องสาคนสตัวออตัวนี่เจ้าไปไ่จ้อีเมลบหมอนี่แบงไม่เท่าน้อยเดียวว่าอุกโพเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นเพิ่นวะ ตัวนี้คอยตัวนี้ไม่เทา้าปวดอะไรดีเบาเสือเนี่ยอ่ะเดียเด๋ยวประเดี๋ยวเนาะให้เพิ่นขั้วขี้ยังเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเห็ดหลาปลาบูของเพิ่นน้ำกัน,ปนไ,ไปเพิ่นช่างหายก่นอนขั้วแล้วเดนะี๋ยวรอไว้เนาะเห็ดจะได้ปะเนี่ยโอ้แล้วนี่วะแมนปักเลยหรอโอ้เวลาไดี๋ยวปลาบูมาเนาะแลแนวนี่พี่น้องหันปกกระตีเขาเอาเอาเอาหน่นหอยเดียวเด้เจับปเจ้ับเอาหนังออก บมันไมนมันจังรายร้ายวะโอ้นาดนั้นโอ้พอขวได้พอเหอนพอซ่าได้พี่น้องได้แต่ว่าเพิ่นกระเฮ็ดต่ยยมเขากล่องข่านั้นะยมกดะเขดกล่องเพิ่นกด้เฮ็ดดอต้องมีนันเจเป็นเป็นแต่ยังสิบวปเป็นิันต์ตม บอกบมวานมอเนี่เบิงตี้ฮะเบิงอเดอเอฟซีเอฟซีว่าเสืออาชีพได้แถวรถศาสตร์รสาตแซ่บเนาะแซ่บจนเรียแคนสองคนแล้วแซ่บแบบกระทังแบบหนาเจือเจือนไหนา เก่ไปขนาดจุ่มเทียนจันเจ็บไปล้เบ้องลึกก็อบบ่าเพื่อนอะมากกว่าอบบ่าคนจริงๆที่จริงคยก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่าเพื่อน,น,นอนอยากเฮ็ดเองเบื้องล่างโอ้มาเบิ่งนี่ก,ก่อนโอ้อันนี้เขาอันนี้เนาะเขาคาพี่น้องเลยหลับกับบูนี่ใส่คานัมเห็นไหมมันจังแซ่บมันจนังหอมๆเห็นไหม ใส่เแม่อุ้ยไม่เบิร์ตไม้ไม่น้อยนึงฮะโคกม้แป๊วหืมนี่เขาขางหมอแล้วเนาะพี่เนาะเกียมสีต้มป่าได้เลยเวลาเห็ดหลาบเนาะเห็ดหลาบเขาก็ต้องมีต้มป่าสามตัวป่าสามตัวพี่เนาะสามครับ กันสีเฮ็ดปลายก็ขึ้นมเวิร์ดเออซ้ำเนี่แหละพ่อพ่อหอมปากหอมคอเพิ่นฝากตัวนี้นี่เฮาสิตั้นี้บาดนี้หลังจากเฮาฝากนั่นนี่แลยอันนี้จึงอันนี้จังไงถือมาตั้มที่นี่โอ้ขั้นตอนมันเน่องตั้มตัวนี้ก่อนตั้มข้าก่อนตับผสมข้าวซีโป้เลยอ่ะตั้มมันเด็กแรงเวลาเราโค่นเนี่ยกับนักก็เด่นมันขึ้นแต่ว่ามันก็บ่ขึ้นท่อเนี่ย เปลาปลาผิหรือปลาปลาตองอปหตองัดปกติเข้าบ่ะเด็มากินไหนปลาบูพี่จจาอ่นี่แดกผ้าคอยกินบ้านคอยเข้าบ่เดกินบไปกะลาปนิ่กะลาปลาิกะลาปลานิ่งะเคยเห็นอยู่ปลาปากกลาปาิ่งปลาปากบูเคยเห็นปลาบูกับบเคยเห็นม่ได้กินมันจ้าไหแบจ่าผ้าคอยกิน คนผ้าข่อยกินไปเลยเราพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนตกกินมันจะไรจีไทยเขากินแมนบอสพี่น้องทางฝั่งไทยกับเฮ็ดลาบคือกันอยู่บอสลาบปลาบูเนาะน่ารักจ้ามบอสม่โน่นใส่คือโบมุนอ้อยังจะน้อยพี่บาบมันจะหมุนไหวประดังเลเอาเข้า่า เวลาปลาป่านี่เป็นสิ่งที่เห็ดหากสุดดค่ะว่ะมันหลายขั้นตอนขันเทียนเสีรแบบแบบแบบแแบบคือเกิดแตไม่นึงมันตามนแม่บุรคิเขาว่ามันหาเวลาโคตรปวดแขนค่ะว่ะขั้นเทียเถเออละเอียดฟักฟักลีเ็ดคลายปวดร้อนมเายเ็ดคลายเ็ดคลายใส่ขาปั่น อาโทษนกหน่อเอามืออันนี้เนาะใช้เสร็จแลูกฟันเลยไว้ด้วยคือเขาหยิบไข่เป้ามาหลากะตองมันจีรยิ้มเขาบอกว่าฟัดบ่ได้ร้ายหอกนักสัมฤทธิไก่หยพี่น้องเอ้ยแหลบั่นเข่าเนาะกะซิระมาณนี่แหละพี่น้องวิธีชีวิตเนาะอยู่แถวบ้านนอกเขาเข่าปวดอยู่ในเมืองเจ๊หมอเขาฝวดเลย เดี๋ยวไปหาเครื่องปรุงมาใส่ก่อนใส่ว่าขามเออใส่ลแหละเล่นไปใส่นะเล็ดนี่เขาใส่สมซีกข้างใช่ใส่เห็นมันงามซื้อๆเนาะแสดงว่าเนาะเป็นว่าน้อยกับน้อยทั่วดด้วยฮะเอ้าเจ้าเป็นคนบอกข่อยว่าใส่น้ำหน่อยๆเออข่อยจะใส่หนึงเออจะบอกข่อยเนาะข่อยคนซัดซื่อเลยถ้วยหนึ่งกระชมถ้วยหนึ่งนั่นแหละเออ ก็เนี่ยเพื่นบอกข้าแนวหนเนาะพี่น้องเนาะสิให้เข้าเห็ดแนวไดนนะกับเกิดปัญญานี่บ่สิมันบาจะด่าผมบอบอฮะจะด่าผมบบมีคำด่าบ่ได้ดดาเนาะบ่ได้ดดาแล้วรก็แด้อืใจเห็ดหัวใจอะไรอันนั้นฮ้หะเห็ดอนไรเห็ดหก้อยนำปลดา ก้วยหนับปลาแดกเออก๋วยหนับกระแดกข้าวคว้าผู้ส่บ่ะข้าวคว้าห้องก็มีแต่ผู้สันต์ตำตัวนี้บอไปใส่หมอบ่เออให้หมอห้องฟูดี้ตัวนี้ข้าวควเ้าห้องก็คว้าบ่อยนะอ๋อไม่เคยทาแเนาะทาปลาแดกนอกพี่น้องเนาะแตวจังมาคนนอกพี่น้องแตวกับหมอเ้างฟดแล้วเดี๋ยวร่อยใส่ค่อยใส่เกลืออะไรปะเออเอาใส่ใส่มีไข่พี่น้อง ขาต้มกระดูกมันเอาพอดีเชิญนะเชิญเอาส่วนตอนมันขากะเอามาเฮ็ดลาบกินนะพี่น้องเนาะโบทูกบยโบมี่ะซีอโบมีเอาบมี่ลายเดมีจำหนึ่งมีจำหนึ่งก็โบมี่มี่พวกเดกินน้อยหนึ่งยู่ราโปรไนกอกินแบบ อดอดๆยากๆวะดีแล้วมันหดลายเออหดลายไปไปเอาปีเลยไปดิเอาปีไปพี่น้องมาเดี๋ยวเอาสิผ้าไปเลยไปเอาดินี่โกบังหน้าเอาเนาะพี่น้องเนาะอยู่แคมเงื่อนแคมซานเท่านี้แหละผูกปลาไปกินปลาตีถั่วบกพี่เนาะผู้ชิเมจูได้ขาไก่เด้อไปเดี๋ยวสิผ้าไปอะนะไปอันนั้นเนาะไปตอยปีโก้ก้วยเขาอยู่ปุ๊ อุ่นเยปูนเนาะกุ๊กไวยเฮาไปตีบบาวเสื้อเป็นยางมาทางนาบ้านเนาะเป็ดไก่เฮาชส่วนนี้ฝนตกแลเน้ะพี่น้องเนาะมันบ่แหงแล้งเลยห้าขึ้นเลยบม่ท่านได้มีเวลาตัดนี่นี่ไก่เฮาไก่เตี้ยเฮาเขาโค้สื่ออยู่ได้ในตะบะบาวคายแบบมันเป็นตะหากนะก็เลยป้ามันไว้โนจ้ะ โมมี่เก็บเก็บอันนี้เป็นบอลน,นอนของไกเ่เฮาเนาะบอลน,นอนมันพี่น้องนี่แหละเต็มเบิดเราได้หนิยึดเคร่งโกมาเกี่ยงเลยไก่สี่หอดย้ำนอนเพื่อแด่เด่เห็นบ่ขึ้นกองงางาไปงามาดัดย้ำอยากกินเลยจับยากเนี่ย <c ười> วิธีชีวิตเนาะบ้นบานเฮาก็ต่จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สูเอาอยู่ประเทศเราอยู่บ้านเรายามเนาวก็เนาวเช่นเดียวได้เนาวเด็ดเนาวเด็ดเงี้เจ็ดปลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักสีแนวได้ดีแล้วเอาใส่ปีเอ้าวอคก็เนี้ยเบิ่งอยู่กุ๊กตัวนี้โอ้โคกน้าบ้านคนพี่เนาะดุสายผสมมานักเ๊ะตัวนี้ปลูกมันเนาะพี่น้องเนาะปลูกมั่นอะไร ไปไก่เพื่อไก่กินไก่บริคลายดอกไก่กินอลมงามตีอันนั้นผู้นู้เลยนู้อะไรนี่ย เบิร์ตล่ะสบอเบิงเอานนี่มัเบิงก่อนสุดแล้วบ่เออสุดแล้วแซ่ลีบจะกระร้าคือมันลิบจะกระร้ามันเกิดมันเกิดตอนฤดูแด่เออมม้ใหญ่ตอนฤดูฝนเนาะแต่จะมีได้มั้งวะปีจ้ะเอ้าเบิงสมาชิกเปิดออกมานะเออถ้าก๊อบกับเถาแซนัมโซออกมากินกับลาบฮะไปกินกับลาบวะ ปลาแตพี่น้เด็กุดแหละเออลื้มไทยจริงมื้มไทยเอาขันต้นน้องพี่น้องเนาะเอาเพนี่เนี่โอ้นต้นแล้วก็คอยเนียนำปลาแดงในไเท่าหน่อยปลาแดงในตรงเพ็รพอดีกินอะไรบนบุบหามเฮ็ดเข้มโประแดงปรนกำลังที่ที่อะไรตาามาไ่นี่ ตักใส่นี่เราไปดองนะตักใส่กัวไม่ไหม้เลยนี่ขวานไม่ไหมเลยขวาวโดนไปตำเมื่อกี้ตำเมื่อกี้นี่โดนโดนบอกสีดำนี่อะไาวะัวให่ตัวใหญตัวนี่นี่เดี๋ยวบัดนี้ซเดี๋ยวบนี้ซอยังงโ่ยังงพักพี่เก็บอ่ทีดีใช่เอา วิทิปิ้ววะสวยปอกบัวใสเนาะพี่น้องเนาะเอาเกลืองปรุงจะใส่ยังไงฮะก็เือ่่นเอางมเอาบอกนะเอบวท่เออเครือก็บใส่ตะปูคนนีเกือ่นูนั่ประเดกเนาะคือบัใส่หมกปีกขึบใส่หมกปีกปีใส่หมดชยใส่นาน่อยนึงเนาะเออยึช่วยใส่เอาผอย่่พิกพงเพราะว่ม พิโ้มันมันแสบแสบกระเพาะเนาะสาดเนาะมาได้ดีสิากระเพาะเป็นอนางใมาใส่งี้นไขเปนเพ่อนขี่คกจิมต้องในนางเห็ดนางบดอะไเนาะคนยากเนาะบในี้เออเป็นแต่แสบอยู่ได้เนี่ยสีมัน จะได้ไม่ขอชิมแน่เดี๋ยวก็เดี๋ยวไล่เติบอยู่นาะเบิ้งคือว่าน้อยเดียวฮนะเออเบิ้งขึ้นมาน้อยๆเตะกับคอยเพี้ยงคอยพากคอยพากเขาก็พาก้ลเตินไปได้เพียงจอเขาตัดคลิปมันด้วยอีกทีแม่บอกเตัดออกเลยคอยคอยเฮ็ดเนาะผัะชีมันก็คือกันแน่พี่น้องกับปลาปลาตอง สีมันก็คือกันหระแต่ว่าประตองเวลาเรากินมันสินเนื้อ<ม>เพราะว่าเนื้อของมันอ่ะมันมัน,มนเขาบดไอ้ผักดน้นี่เนาสิกินตัวตัวนี้ดิบเนาะตัวซุกคอยมักดิบแต่อคอยมักตัวดิบตัวซุกตัวดิบของเห็บ<อ>สองอันนี้รวยเลยใส่ซึ่งโอ้ดิ จานหนึ่งเท่าไรจานนึงเท่าไรมีเครื ah? hmm. hey, ่องนึ uh, uh ่ง huh. ้ฮะเครื่องนึ่งเครื่องแนวใดเครื่องนึ่งของป่าเครื่องนึ่งของป่าเจ๊ชิมหาเจาชิมหวัตถุดิบอะไรบ้างมันถือมันถือเศร้าปลายพักเเจพันเฮ้ยสามสิบเจแหมอือสามสิบเจไม่ถึงสามสิบเจเจ็ดพ สามสิบเจ็นถึงคาเหตุเท่าไรโครกหนึ่งเจ็ดสิบพันเหรอเ0 0 0 0จ็ดิบเนาะเจ็ดสิบพันบางคนก็นมากินขวานอะมันจังแบบเขามีทั้งขวมีทั้งกิบทั้งซูเปอร์ ตัวนเขาบงไปคนมันกไเนาไน่งนิดนึเนาเขาบหลังไปคมันกไมันฉีงจีเซก็เซน้ำล้างคน่นะน้ำล้างคโอ้นำคุดนี้หน้ำล้าคกใส่น้ำล้างจานใช่ไหมน้ำน้ำล้างจานอาเดี๋ยวเปิดงูว้ก like uh, so, like like no ่อนเนาะพี <right> ่หนองเนาะเดี no ๋ยวแดวจะไปเบิ okay, okay. No. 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 No ่งเฮะ เดี๋ยวเดีนะเอ้ยใส่นี่ผักเอาพักสุดสซด้อมาแต่ตลาดนี่เนี่พักสุดสุดสุดโอ้เดี๋วตัวนขวักเต็มใส่เต็มส่หน่อยเออไปเตยมไปกินข่าวแล้วบะเนี้มาบ้านเนี่ยกินข้าวพี่น้องเดี๋ยวเรีว นนนเนด้อพี่น,น,น้องกินข้าต้องกานล่ามันเป็นเดือนเ่ิบัิแกตามคลิป่นและหลาชุดบอแล้วกันว่าคลิปตามคลิปหลาชุดคลิปลบราณเ่าเป็นเท่าไรแล้วบริทาไเน่บรามเป็นเท่าไรเดือนค่าเยานะตอไปนิไปยามัไทยแวเมืองยาด้น้อกันเนาะบ้านชงมันมีปูมีปลาเนเขทายหมชงมันเลงแรลพี่น้องเลยชงมันแหลมเลย

ปลาไยาือไนายานอนนมโมโปอันนี้นี่ก็มันเสียร้ายทาไปามันมุนแ่ก็มาตั้มอยู่แล้วปกติมันจะก็ตั้มเลยมันก็จะเป็นก้อนอันนี้อันกขอมาตั้มมันจะเป็นก้อนก่อนก็โล

อ,อินทร์อะไรกันนะรวมเนี่ยขาเ้องมีนะต้องกินอยู่ปฏกรรบะ,บะ,บะกนวะ <ata? S 2> ปฏิกเนี่ยนะปะยสื่อตวัตวตัวเก็บเลอดไม่ลงเลยแบบนี้มันก็ด้ด้วปกติกันจะู้้ที่เห็ตัวกวา ก็ต้องบอกนใช่ไหมไม่อาร่ำวเก่าร่ำว แคกินลาีเต <c oughs> ันนี้ก็เห็นย,หออหยังทานอู่อ่ะก๋วยก๋ยลานี่แหละอาหารอันดับหนึ่งข้านเนี่ยผมก,ก,ก็บเรานตะ <c oughs> ั้งังลก็ลามากินอกอยไรกลกยไม่เห็นนายเลย่ะ่ะก็มาคือว่า ไว้นะเดี๋ยันหม้อป่ามากเลยอยจะเี้ยอหปดินอยไ่นกนินเี้ยอนนน้องพี่น้องก็นด้เขาวิ้มหมกอ้าว้องแบบนดิน่วะะ พอาจีบเหมือนะไรอือดีน,น,น <ừ. S 1> มากเอะแต่เมื่อกี้เราจีด้วยครับคลางหอายเลย เนี๋ยเขาก็ามาเนลืมอไรก็แส่สองกเจาะเาใส่ดนเราถ่ายเยอะเนาะเปนถ่ายให้เื่อนึงเนาะลงนี่นมันบางๆแน่นาแต่ิไปยๆเขาางนี่ยเขาเลยถ่ายได้เเขาาเนเขาไปถ่ายนะขนนนละไนบาพีดไหม้ตัวอยู่ฝั่งนั้นใส่เข้าไปพิด